ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหิวแสงนะคะ เป็นรายการที่จะนำเรื่องราวของบุคคลที่มีแสงอยู่ในตัว หรือว่าบุคคลที่ไม่เคยมีแสงอยู่ในตัว แต่ดันอยากมีแสง สำหรับคนหิวแสงในวันนี้นั่นก็คือสรพงษ์ ส่วนชื่อเดิมของเธอนั้นก็คือณภาพัฒน์ โอเค วันนี้หิวแสงเรามาในเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังมาก ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูพฤติกรรมของ สาวสตรีข้ามเพศท่านหนึ่งนะคะ โดยชื่อเดิมเธอเนี่ยมีชื่อว่ามงคลศักดิ์ ต่อมาเธอได้เปลี่ยนชื่อให้เข้ากับรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกของเธอ ในนามว่านภาพัฒน์นะคะ ในกรณีหิวแสงของเธอเนี่ยก็คือว่าเธอได้ทำการไลฟ์สด ขณะที่เธอสำรวจกระเป๋าแบรนด์เนมที่เธอสั่งซื้อมาจาก เด็กสาวคนหนึ่งที่เธอต้องการขายกระเป๋านะคะ เธอไม่ได้เป็นแม่ค้า แต่เธอขายกระเป๋า เป็นกระเป๋าใช้เองของเธอนะคะ เป็น Hermès รุ่นหนึ่ง ทีนี้เนี่ยณภาพัฒน์คนนี้ก็เลยสั่งซื้อกระเป๋ามา แล้วก็ไลฟ์สด เธอก็ดูกระเป๋าสังเกตอะไรรูปลักษณ์กระเป๋าหลายๆอย่าง เธอก็ตัดสินใจกระเป๋าว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่ปลอม จากนั้นเธอก็ลงมือลายลักษณ์อักษรของตัวเองเขียนคำว่าปลอมลงไปบนกระเป๋า ซึ่งเป็นการขูดเขียนทำให้กระเป๋าเกิดความเสียหาย และก็ลั่นวาจาว่าถ้ากระเป๋าใบนี้เป็น ของแท้ แบรนด์เนมใบนี้เป็นของแท้ เธอจะยอมควักเงิน สองล้านบาทจ่ายให้กับความเสียหายในครั้งนี้ และยังพูดต่ออีกว่าถ้ากระเป๋าใบนี้เป็นของจริง เป็นของแท้ เธอจะยอมเปลี่ยนชื่อจากณภาพัฒน์เป็นสรพงษ์ จากคลิปดังกล่าวนะคะ ที่เธอทำก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นกระแสมากๆในสังคมนะคะ ทำให้พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้เชิญเธอและคู่กรณีไปออกรายการโหนกระแสเพื่อได้ปรับความเข้าใจกันและเคลียร์ใจเคลียร์ความเสียหายทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็นั่งคุยกันไปเคลียร์กันไปฝ่ายกรณี ฝ่ายคู่กรณีของเธอนะคะ ก็ไม่ยอมนะคะ ก็คือฝั่งผู้เสียหาย ผลการตรวจออกมาว่าในรายการพี่หนุ่มเนี่ยก็ได้เชิญสถาบันการตรวจกระเป๋าของจริง แล้วก็เชิญผู้ที่มีความชำนาญด้านการดูกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้หรือของปลอมนะคะ ผลสรุปว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของแท้ เธอก็ได้มีเล่นแง่เล่นตุกติกว่าสิ่งที่เธอพูดออกไปนั้น เป็นเพียงแค่การพนันพูดพล่อยๆเป็นคำพูดเล่นๆนะคะ แต่ว่าทนายเกิดผล ก็ได้พูดว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นคำมั่น คำมั่นก็คือสิ่งที่พูดออกมาแล้วต้องทำให้ได้ ในระหว่างการสัมภาษณ์นะคะ เธอมีลูกลี้ลุกเล่น ชายตามองบน ทำเสียงเฮ่อตลอดเวลา ทำเสียงเหมือนเบื่อหน่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเขินอายพิธีกรมองซ้ายมองขวายิ้มระริกระรี พิธีกรชายของเราคุณหนุ่มกรรชัย หรือเธอเบื่อหน่ายกับคำวิชาการคำเป็นจริงเป็นจังของทนายเกิดผล เธอจะมีอาการเฮ้อ เธอจะมีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อฟังทนายเกิดผลพูด และอีกอย่างหนึ่ง เธอเป็นคนพูดไม่ค่อยเข้าใจพูดวกไปวนมานะคะทำให้เทปนี้คนฟังถึงกับปวดหัวนิดนึงนะคะ หลายๆท่านก็มีความคิดเห็นว่าพฤติกรรมของเธอเนี่ยเชียวป้าบว่าเธอรู้แล้วว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของจริง แต่เธออยากจะเล่นตุกติกกับเจ้าของคนขาย เพื่อที่เธอจะได้ของมาในราคาที่ ถูกหรือไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วเธอจะเอากระเป๋านั้นไปทิ้งไปทำลาย เธออ้างแบบนั้นนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าสรุป เขาจะจ่ายสองล้านไหม เธอบ่ายเบี่ยงบอกว่าไม่ยอมจ่าย เพราะฉะนั้นคนขายก็ต้องบอกว่าไปเจอกันที่ชั้นศาล ส่วนชื่อพี่หนุ่มถามว่าจะยอมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อสรพงษ์ไหม เธอบอกว่า ทีแรกเธอบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเปลี่ยน เธอบอกว่ามันจะเข้ากับตัวเธอหรือ มันไม่เข้ากับรูปร่างหน้าตาเธอเลย แต่พี่หนุ่มก็ย้ำแล้วย้ำอีกจี้ไปจี้ไป เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าโอเค เธอจะเปลี่ยนให้ภายในพรุ่งนี้เป็นชื่อสรพงษ์นะคะ ส่วนเรื่องอะไรต่างๆ ฝั่งผู้ขายเขาไม่ยอม เขาจะฟ้องเอาเงิน สองล้านบาท กระเป๋าใบนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทที่เธอตกลงซื้อขายกับ คุณสรพงษ์ ต่อไปนี้ทุกคนก็จะเรียกเธอว่าสรพงษ์และมีคนนำชื่อสรพงษ์ไปใช้ว่าสรพงษ์เท่ากับปลอมนั่นเองค่ะ